ราคาบ้านเขาอยู่ที่ 41 ล้าน
41 ล้าน
ขอบคุณค่ะ
ผมโอนเงินเรียบร้อยแล้วเซ็นได้เลย ออฟพิธีกรกับที่สุดของเรื่องรีวิวครับวันนี้ผมกำลังมองหาบริษัทรับสร้างบ้านหลังใหญ่ในราคาคุ้มค่านะครับมีนัดเขาไว้แล้วแหละอยากพาคุณผู้ชมมาเลือกสร้างบ้านด้วยกันว่ากันแล้วเราเข้าไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่คุณออฟที่น่าจุ่มจิ๋มไว้ตอนวันนี้บ่าย 2 โมงใช่ไหมคะโอเค
ใช่เลยครับโหพี่จุ๋มจิ๋มสวัสดีรูปเยอะเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วในส่วนของโชว์รูมของ Landy Home อะค่ะถ้าเกิดในส่วนของสาขาราชพฤกษ์เราจะมี2ชั้นนะคะ
โอ้สองชั้นเลย
ในส่วนของโชว์รูมชั้นแรกนี่คือเป็นราคาบ้านเริ่มต้นที่2.5 ล้านจนถึง15 ล้านนะคะ
ครับ
แต่แบบบ้านคุณออฟที่จุ่มจิ๋มส่งให้ดูทางไลน์เนี่ย
ครับ
จะอยู่โชว์รูมชั้น2 Landy Grand นะคะเดี๋ยวขออนุญาตพาชมชั้น2นะคะ
ครับผม ได้ไปกันเลยครับ
ค่ะคุณออฟขออนุญาตแนะนำในส่วนของคุณพี่จักรแตงนินนะคะในส่วนของผู้จัดการสถาปนิก
ครับ
Landy Grand ค่ะ
อ๋อโอเคครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่เดี๋ยวสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขออนุญาตเชิญคุณออฟดูในส่วนของโชว์รูม Landy Grand นะคะ
อ๋อมีโชว์รูมแบบบ้านให้ดูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมโอ้มีหลายแบบเลยนะครับ
ตัวนี้เป็น
ค่ะ
main gallery ของเราก็คือคอนเซ็ปต์เพื่อตอบสนองทุกวัยทุกเพศทุกช่วงอายุ
ครับ ครับ
นะครับก็จะมีแบบบ้านหลายๆแบบหลายๆสไตล์ที่ตอบโจทย์อย่างแรกเนี่ยอันนี้เป็น contemporary คุณอ๊อฟก็คือว่าร่วมสมัย
โอ้มีสระน้ำทั้งสองสระใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ
ครับเป็นบ้านขนาดใหญ่นะครับเป็น5นอน6ห้องน้ำแล้วก็4ที่จอดรถ ปรับได้ตาม requirement ลูกค้า
โอ้แสดงว่าที่ดินผมเกิดหน้ามันไม่ได้กว้างแบบนี้มันแคบกว่านี้หน่อยมันก็สามารถ customize ได้หมดเลย
ได้เลยค่ะ
จะเป็นหน้ากว้างหน้าแคบที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเป็นที่ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ครับ
นะทางสถาปนิกทีมเราในเบื้องต้นจะดูเรื่องของการวางที่ทางอาคารให้ถูกต้องก่อน
แล้วนอกจากแบบนี้มีแบบสไตล์อื่นให้เลือกด้วยไหมครับ
โอเคทีนี้ลองมาอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นซีรีส์ Neo Classic แต่เป็นคลาสสิกแบบเมดิเตอร์เรเนียนการวางตัวอาคารแล้วก็การเปิดช่องเปิดจะถูกออกแบบมาเพื่อคอนเซ็ปต์ของการวางบ้านที่อยู่ริมทะเล
ถึงว่าแบบว่าช่องลมมันเยอะ
สวยทุกมุม
ใช่ใช่เยอะมาก
มากนะเลยนะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งส่วน porte cochere หรือตัว Grand Entry ด้านหน้าเนี่ยก็ออกแบบมาเพื่อ draw ลมเข้ามาในบ้านก็คือว่าบ้านจะสว่าง
แค่ดูตามแบบนี้มันก็ดูสว่างดูโปร่งแล้วนะครับอ๋อแล้วก็เหมือนกันสามารถปรับแบบได้ตามพื้นที่บ้าน
ใช่ครับ customize ได้เลย
ทุกหลังสามารถ customize ได้หมดเลย
ค่ะ
ครับก็จะเป็นบูรณาการของการออกแบบบ้านที่ยุคสมัยเนี่ยคุณอ๊อฟคือมันต้องพร้อม
นี่ผมว่าหลังเนี้ยพ่อแม่ผมน่าจะชอบแต่อันนี้ไม่โดนใจผม
จะไปที่อื่นไปแบบอื่นไปแบบอื่นนะครับ
มีหลังอื่นอีกไหมครับ โอ้โหหลังนี้
อย่างตัวนี้จะเป็นซีรีส์ neo classic เหมือนกันแต่ว่า เป็น pure classic ตรงนี้เราจะเห็นว่ามิติของคลาสสิกทุกยุคทุกสมัยมันถูกใส่มากับบ้านหลังนี้เลย
พวกลายสลักอะไรตรงจั่วด้านหน้ามันก็เป็นอย่างนี้จริงๆเลยไหมครับ
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ใช้วัสดุที่อิงกับเรื่องของหินควอตไซต์
โอ้ ครับ
ซึ่งเวลาโดนแดดมันก็จะมีการสะท้อนแสงออกมาสวยงามระยิบระยับใช่ครับ
อ๋อระยิบระยับนิดนึงอ๋
ค่ะ
ใช่ครับ
อ
อันนี้5นอน7ห้องน้ำแล้วก็7ที่จอดรถนะคุณอ๊อฟแต่ว่าที่จอดรถเนี่ยอันนี้พิเศษตรงนี้ว่าตัวอาคารที่จอดรถจะมีความสูงมากกว่าปกติประมาณ 3.5 เมตรคือไว้จอดรถ2ชั้นได้
อ๋อ
กรณีที่คันเราใช้บ่อยแล้วก็จอดอยู่ข้างล่างอีกคันหนึ่งที่อาจจะเป็นรถที่เราสะสมไว้ก็จอดไว้ด้านบนถ้าเป็น neo classic แบบ pure classic นะครับอันนี้คือ on top ของแลนดี้ละรวมทุกอย่างที่เป็นคลาสสิกไว้หลัง
โอ้โหหลังนี้ครบเลยทุกยุคทุกสมัย
ครบเลยครบเลย ใช่
อย่างที่พี่จักรบอก
ครับผม
ถ้าเกิดผมชอบแบบ modern หน่อยอย่างเงี้ยครับมีแบบให้เลือกแนะนำไหมครับ
มาที่หลังนี้เลยนะครับ
เบเกอร์
ครับ
หลังนี้ที่จุ๋มจิ๋มส่งไปให้ทางไลน์แบบนี้เลยค่ะที่คุณออฟชอบใช่ค่ะ
โอ้ใช่ใช่แบบที่ส่งมาให้ผมดูหลังนี้ โอ
อันนี้คือเบเกอร์เป็นจริงๆเป็น
้
tropical modern ด้วยคอนเซ็ปต์เขาในคุณอ๊อฟมันเป็น tropical modern ที่ตอนนี้คือดีสุดของเราละมันตอบโจทย์การอาศัยในเมือง
อ
ก็คือใช้พื้นืที่น้อยประมาณ200
ม
วาเอง คนที่อยู่ในเมืองในพื้นที่เป็นทองคำเราอาจจะไม่มีที่เป็นไร่เพื่ออยู่ในเมืองได้นะครับตรงนี้ตอบโจทย์แล้วก็เป็นอาคารแบบ3ชั้นเพราะว่าคือคอนเซ็ปต์บ้านหลังนี้คือบ้านที่อยู่ได้ทั้งวันใส่ความ
อ๋อ
tropical เพราะว่าหนึ่งคือคุณอ๊อฟไม่ต้องเปิดแอร์ตลอดเวลา
ครับ
นะครับสามารถรอลมสามารถที่จะกันแดดกันฝนได้
โอ้แบบนี้คือ3ชั้นเลย
เป็น3ชั้นครับเป็น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับโอ้แล้วมีชานพักใหญ่ๆแบบนี้โอ้เป็นแบบโหกว้างๆแบบนี้เลยแล้วก็จอดรถด้านล่าง
3ชั้น ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเมื่อกี้พี่จักรบอกมันถ้าเป็นแบบบ้านแบบนี้ใช้เนื้อที่ที่ดินเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ200 วาเอง
อู้ 200 วาเองดีๆครับชอบชอบชอบเอา
จริงๆแล้วที่คุณออฟกังวลค่ะพี่จ๋าเขามีที่ดิน1ไร่ก็กังวล
ครับ
อืม
ว่าถ้าเกิดลงเบเกอร์แล้วจะวางตัวแบบบ้านแบบไหน
ใช่มันจะวางพอหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วคุณออฟไม่ต้องกังวลคุณพี่จ๋าเข้ามาดูแลในส่วนของตัวแบบบ้านให้อยู่แล้วนะคะ
ดีเลยครับโอเคถ้างั้นผมเลือกบ้านหลังนี้
โอเคได้ค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะเชิญคุณออฟนั่งก่อนค่ะ ก็ก่อนอื่นยังไงจุ๋มจิ๋มขออนุญาตแนะนำในส่วนของบริษัท Landy Grand แล้วก็ทีมงานที่จะเข้ามาดูแลคุณออฟแล้วก็ขั้นตอนการทำงานของ Landy Grand ให้ทราบนะคะทีมงานที่จะเข้ามาดูแลส่วนของคุณออฟก็รู้จักกันแล้วนะคะคุณพี่จักรแล้วก็จุ๋มจิ๋มนะคะจะมีในส่วนของน้องประสานงานคุณชนทิลาเพชรเทียนนะคะเดี๋ยวจะเข้ามาดูแลในส่วนของขั้นตอนถัดไปนะคะในส่วนของท่านนี้นะคะคุณพิเชษฐ์มณีรัตนาพรนะคะเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท
ได้เลยครับ ครับ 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 ครับ
Landy Home นะคะก็คือเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Landy
ครับ
Grand นะคะ ก็ในส่วนของ สร้างบ้านหรูครบวงจรในราคาที่คุ้มค่าในส่วนของ
อืม
Landy Grand ราคาเริ่มต้นตารางเมตรละ 23,000 บาทต่อตารางเมตรนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้คุณออฟดูว่าในส่วนของทำไมต้องเลือก Landy Grand นะคะเราอยู่ในวงการปลูกสร้างบ้านมา 32 ปีนะคะก็
โอ้โห
มั่นคงด้วยทุนจดทะเบียน 200 ล้านบาทนะคะเยอะสุดในสมาคมรับสร้างบ้านนะคะ
ครับ อ
แล้วก็จริงๆแล้วในืส่วนของ
ม
Landy Grand นะคะเรานำมาตรฐาน ISO 9001 ถึง 2015 เข้ามาดูแลส่งขั้นตอนการปลูกสร้างบ้านให้คุณออฟเลยนะคะ
ครับ
ในส่วนของ Landy Grand รับประกันโครงสร้าง 20 ปีนะคะ
โหเยี่ยมเลยนะครับบ้านอยู่ 20 ปีรับประกัน 20 ปีเลยโอ้โห
ค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วก็จริงๆในส่วนของ Landy Grand นอกจากในส่วนของการรับประกันแล้วค่ะคุณออฟเรามีในส่วนของนวัตกรรม ต่างๆของ Landy Grand นะคะ คือระบบแคปพาร์ทนะคะ ระบบเติมอากาศบริสุทธิ์ภายในตัวบ้าน ลด PM 2.5 บ้านปลอดฝุ่น Protected Pressure นะคะ ลดแรงดันอากาศ แล้วก็ในส่วนของประหยัดพลังงาน ลดอุณหภูมิภายในตัวบ้านนะคะ ระบบ Nova System นะคะ เป็นระบบก่อสร้างกึ่งสำเร็จรูปที่
อืม
Landy Home พัฒนามาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
อืม
จริงๆแล้วในส่วนของระบบโครงสร้าง Nova System เนี่ยก็คือ รับประกันโครงสร้าง 20 ปีนะคะ คุณออฟ แล้วก็ลดระยะเวลาในการปลูกสร้างบ้านนะคะ แล้วก็ระบบ CP Design ป้องกันแมลงสาบ จริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้สารเคมีในตัวบ้านนะคะ ตัดวงจรการอยู่อาศัยของแมลงสาบ ง่ายๆเลยในส่วนของการวางระบบท่อดักไขมันท่อภายในบ้านนะคะถามว่า
อืม อืม อืม
แมลงสาบสามารถเข้ามาแวะเวียนได้ไหมเข้ามาได้แต่เขาไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้
แสดงว่าเป็นการป้องกันแมลงสาบจากระบบการดีไซน์ไม่ใช่การใช้สารเคมีอ๋อ
ไม่ได้ใช้สารเคมีค่ะคุณออฟจริงๆแล้วในส่วนของตัว CP Design นี่คือเป็นนวัตกรรมของ Landy เลย
ครับ
นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Landy Elder Care นะคะ ตรงนี้ที่คุณออฟแจ้งว่ามีผู้สูงอายุก็คือจะในส่วนของห้องนอนล่างใช่ไหมจริงๆแล้วในส่วนของ
ใช่ ครับ
Landy Home ค่ะอย่างที่บอกว่าเราพัฒนาแบบบ้านมาตลอดเลยค่ะคุณออฟ
อ๋อ
สำหรับผู้สูงอายุเลยอย่างพวกเราจับพวกสุขภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพัฒนามาสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลย
ครับ
ห้องน้ำเนี่ยรถวีลแชร์สามารถเข้าไปได้เลย
วีลแชร์เข้าได้ออกได้ด้วยใช่ไหมครับ
ออกได้ด้วยค่ะ
อ๋อครับ
คือออกแบบมาดีไซน์เฉพาะห้องน้ำผู้สูงอายุเลย
โอเค
นึกง่ายๆว่าห้องน้ำที่อยู่ในโรงพยาบาลนะในส่วนของ One Stop Service เรามีอะไรให้บ้าง อย่างปกติแล้วถ้าเกิดลูกค้าสร้างบ้านต้องไปขออนุญาตปลูกสร้างขอน้ำขอไฟขอบ้านเลขที่
ครับ
ลูกค้าสร้างบ้านกับ Landy Grand ลูกค้าแค่เซ็นมอบอำนาจให้ทาง Landy Grand เป็นคนดำเนินการปลูกสร้างให้
อืม แสดงว่าเรียกตั้งแต่การออกแบบการขออนุญาตจนกระทั่งส่ร้างเสร็จ
ใช ใช่ค่ะ
ทุกส่วนในบ้านแลนดี้จัดการให้ทั้งหมดเลยอ๋อ
ถูกต้องค่ะครบจบในที่เดียว Landy Grand
อ๋อ
ดูแลให้ทั้งหมดเลยค่ะนะคะ
โอเคดีมากครับ
ก็อย่างในส่วนของขั้นตอนการออกแบบอะค่ะคุณออฟเดี๋ยวยังไงขออนุญาตให้คุณพี่จักรได้อธิบายในส่วนของขั้นตอนการทำงานของ Landy Grand ในส่วนของพัฒนาแบบบ้านนะคะ
ครับ
ครับผม
ก็ขออนุญาตเรียนคุณออฟว่าจริงๆตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของการสร้างบ้านกับเราคือนอกจากมาตรฐานการก่อสร้างนะคุณออฟอีกส่วนหนึ่งที่เน้นมากๆเลยคือเรื่องของการออกแบบนะครับแม้จะเป็นแบบมาตรฐานแต่ว่าทุกคนคุณออฟมันมี
ค่ะ
require ที่ไม่เหมือนกันทางสถาปัตย์เรียกว่า building orientation ในการจัดวางที่ทางอาคารให้ถูกต้องนะครับตามหลักฮวงจุ้ยตามเรื่องของ access ที่ดีแกนอาคารต่างๆวางไปมันต้องรับแดดรับลมที่ดี
เนี่ยแหละคือผมรู้สึกว่าถ้าเราไปบ้านจัดสรรนะมันถูก fix อยู่บนที่ดินบนหน้าแปลงเขาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
บางทีเขาอาจจะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้แต่ถ้ามาเป็นแบบนี้ปุ๊บคือทางแลนดี้เดี๋ยวจะช่วยผมในดีไซน์ให้มันเหมาะสมกับแบบที่ดินมากที่สุด่
ค่ะ ใช ค่ะ
ทีนี้ก็จะเป็นขนาดเรื่องของ planning นะก็จะมีการใส่เรื่องของนวัตกรรมหรือ requirement หรือฟังก์ชันต่างๆให้ตรงตาม ความต้องการของครอบครัวของคุณออฟเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของ Landy Home เอง เช่นเรื่องของ Nova System CP Design Cap Plus ซึ่งเป็นการระบบเติมอากาศเข้าไปในห้อง รักษาสภาพอากาศในห้องให้เป็นบวก นี่หลังจากพัฒนาเรื่อง planning แล้วเนี่ยต่อไปก็จะเป็นการเรื่องดูเรื่องของรสนิยมของบ้านและเช่นเรื่องของแสงเงาต่างๆที่กระทบกับอาคารเรื่องของสีสันอาคารเรื่องของการเปิดช่องโล่งต่างๆ การเปิดช่องวอยต่างๆ ช่องเปิดต่างๆเนี่ยมันต้องตรงตามมาตรฐานแล้วก็อัตลักษณ์ของบ้าน สุดท้ายก็มา summary คือมาสรุปเป็น แบบบ้านหนึ่งหลัง ที่เป็น3มิติ ตรงนี้ทุกจุดที่มีการปรับเปลี่ยน ทุกจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกจุดที่มีการ develop ขึ้นมาใหม่ จะถูกให้คุณออฟเห็นเป็น
เป็น 3D
3D
ผมเนี่ยจะเห็นแบบสามมิติทั้งหลังจริงๆก่อนที่จะก่อสร้าง
ก่อนเซ็นสัญญา
ใช่
ก่อน
ด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะเป็นสัญญา
เซ็นสัญญาด้วยซ้ำไปไม่เหมือนกับในบ้านจัดสรรที่เห็นแปลนแค่ในกระดาษแค่นั้น
ใช่ค่ะใช่ ถูกต้อง
อ๋อ
ก็อย่างนั้นก็ต้องมา renovate ต้องมาต่อเติมใหม่ ตรงนี้ทุกขั้นตอนจะถูก develop ตั้งแต่ตอนที่เราดู planning กันละ
ตั้งแต่ก่อนสัญญาเลยค่ะ
ครับ โอ้โฮ
ในส่วนของขั้นตอนหลังจากนี้ค่ะคุณออฟที่คุณที่จากได้อธิบายไปนะคะเราจะมีในส่วนของ
ครับ
personal consultant อันนี้สำคัญมากเลยสำหรับการปลูกสร้างบ้านนะคะ
อืม
คุณออฟมั่นใจได้เลยว่าในส่วนของตัวการออกแบบบ้านก็ดีการปลูกสร้างบ้านตรวจสอบคุณภาพงานก่อสร้างเราจะมีในส่วนของ personal consult ให้คุณออฟแบบส่วนตัวแบบ VIP เลย
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของตัวการทำงานของ Landy Grand นะคะหลังจากที่คุณออฟจองไปแล้ววันนี้นะคะจริงๆแล้วก็คือลูกค้าจ่ายแค่ 1% ของมูลค่าบ้านเดี๋ยวจุ๋มจิ๋มอธิบายในส่วนของว่ามูลค่าบ้านหลังนี้เหลือที่เท่าไหร่คุณออฟต้องจ่ายเท่าไหร่ยังไงนะคะหลังจากที่คุณออฟดำเนินการจองไปแล้ว
โอเค ครับ
1% คุณพี่จักรก็พัฒนาในส่วนของแบบเสร็จแล้วเราก็เข้าไป survey ในส่วนของที่ดินจริงแล้วก็จะมีสถาปนิกเข้ามาดูแลตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย
ครับ ครับ
นะคะ ในส่วนของการปลูกสร้างบ้านของ Landy Grand เราจะมีในส่วนของ partner ที่จะเข้ามาดูแลในส่วนของการออกแบบนะคะ interior แล้วก็สวนถ้าเกิดลูกค้า ดูในส่วนของ interior ด้วยนะคะเรามี service ให้
เพราะแบบบ้านที่เห็นอันนี้มันรวมเฉพาะแค่ตัวบ้านอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ยังไม่รวมสวนกับ interior ภายในใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ที่คุณออฟบอก requirement จุ๋มจิ๋มมานะคะที่ส่งแบบบ้านกันให้ดูก็คือคุณออฟสนใจในส่วนของแบบบ้านเบเกอร์นะคะ
ครับ ครับ
ฟังก์ชันที่คุณออฟแจ้งมาคือต้องการในส่วนของ5ห้องนอน6ห้องน้ำนะคะแล้วก็ชอบสไตล์ modern
ใช่เลย
มีพื้นที่ประมาณ1ไร่บอกเลยหลังนี้ตอบโจทย์คุณออฟ
ครับ กระจกกว้างๆใหญ่ๆอย่างงี้แนวผมเลย
ใช่ค่ะ จริงๆหลังนี้ตอนนี้เป็นซีรีส์ที่แบบว่า modern ที่ขายดีสำหรับ Landy Grand นะคะส่วนของตัวเบเกอร์ค่ะคุณออฟจริงๆแล้วราคาบ้านเขาอยู่ที่41ล้าน2 แสนนะคะวันนี้ลด
อ๋อ ครับ
20% อยู่ที่32ล้าน9แสน Landy Grand โปรโมชั่นก็คือในส่วนของฟรีสระว่ายน้ำฟรีเสาเข็มเจาะนะคะระบบ CP Design ป้องกันแมลงสาบ
อืม
เดินท่อกำจัดปลวกภายในตัวบ้านแล้วก็ฟรีอัปเกรดหลังจากที่เราส่งมอบบ้านลูกค้าแล้วว่าค่ะก่อนที่ลูกค้าจะเข้าอยู่เดี๋ยวเราส่งทีมงานเข้าไปทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ รับประกันโครงสร้าง 20 ปีนะคะแล้วก็ในส่วนของฟรีอัปเกรดประตูหน้าต่างเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณออฟเลือกดีไซน์แบบไหนนะคะแล้วก็อัปเกรดสุขภัณฑ์ห้องน้ำฟรีติดตั้งปั๊มน้ำบวกแท้งน้ำนะคะแล้วก็สามารถเลือกสีทาภายในเป็น
อื ม โอเค ครับ
TOA หรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นแบบ ในส่วนของ ICI ก็ได้
อื
นะคะแล้วก็
ม
จริงๆแล้วในส่วนของตัวเบเกอร์เราจะมีฟรีในส่วนของตัวมุ้งลวดให้ด้วยนะคะแล้วก็ฟรีการติดตั้งฝ้าซ่อนไฟ
ครับ
2 จุด
ไม่ต้องลง detail
ก็อย่างวันนี้นะคะคุณออฟจริงๆแล้วราคาบ้านมันก็อยู่ที่34ล้านอยู่ในงบประมาณของคุณออฟในส่วนของตัวฟังก์ชันก็ตอบโจทย์นะคะวันนี้จุ๋มจิ๋มขออนุญาตเก็บลูกค้า
ครับ
1% ของราคาบ้าน
ได้เลยครับ
ก็อยู่ที่ 320,000 บาท
พร้อมเต็มที่
แล้วก็ ในส่วนของตัวบ้านที่คุณออฟจ่ายค่าจองไว้ 1% วันนี้ค่ะก็คือหักลบกับราคาบ้านอยู่แล้วนะคะหลังจากที่คุณออฟจองมาแล้วเดี๋ยวคุณพี่จักรก็พัฒนาในส่วนต่อแบบบ้านต่อไป
ครับ อ๋อหักแล้วก็ราคาบ้านเลย ครับ
นะคะ
จากวันที่ผมคุยนี่เสาเข็มจะเริ่มลงภายในระยะเวลาเท่าไหร่ล่ะครับ
หลังจากที่ลูกค้าคุยวันนี้เราดูจากวันที่ลูกค้าสรุปสัญญาดีกว่า
ก็คือราวๆประมาณสัก 4-6 เดือนใช่ไหมครับกว่าจะเซ็นสัญญาออกแบบ final แบบขออนุญาตแล้วก็เริ่มลงเข็มกัน
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
โอเค
จริงแล้วเนี่ยถ้าผมมีเพื่อนอยากจะมาดูแบบนี้จริงๆวันที่เรามาคุยมาเลือกแบบบ้านกันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วในส่วนของตัว Landy Grand เนี่ยเราจะมีในส่วนของแนะนำในส่วนของแบบบ้านเบื้องต้นให้ลูกค้าดูก่อนแต่จริงๆแล้วจุ๋มจิ๋มเชื่อเลยว่าถ้าเกิดลูกค้าจะสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
Landy Grand ตอบโจทย์ลูกค้า มีบริการครบทุกอย่างค่ะคุณออฟถ้าเกิดคุณออฟแนะนำเพื่อนมาเดี๋ยวมีในส่วนของ
อืม ครับ
service แนะนำให้
แต่ผมชอบมากเลยรู้สึกเป็นส่วนตัวดีคือได้มาคุยกับทางพี่จุ๋มจิ๋มพี่จักรอย่างนี้ตัวต่อตัวแล้วก็เข้าใจว่ามีจำกัดจำนวนคนที่เข้ามาดูด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่แจ้งคุณออฟมาค่ะว่าวันนี้เรา confirm นัดกันบ่าย 2ก็คือพี่จะล็อกในส่วนของชั้น
ครับ
Landy Grand ไว้เลยว่ารองรับลูกค้าแค่วันหนึ่ง2ท่านค่ะช่วงเช้ากับช่วงบ่ายก็คือเราจะต้องจบลูกค้าช่วงเช้าเนี่ยให้ทันก่อนเที่ยงเพื่อแม่บ้านจะมา
อืม
cleaning ในส่วนของชั้น2เพื่อรองรับลูกค้าในส่วนของคุณออฟต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอ้ส่วนตัวกันสุดๆเลยแล้วก็แบบ social distancing ด้วยไม่ได้ไปปะปนกับใคร
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าขออนุญาตคุณออฟนัดล่วงหน้าเพราะว่าเราต้องนัดในส่วนของทีมงานคุณพี่จักรมา present ในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับเข้าใจแล้วครับเพราะว่าคิวพี่จักรมาดูด้วยตัวเองนี่ไม่ธรรมดาเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ จริงๆแล้วถ้าเกิดลูกค้าบางหลังถ้าเกิดไม่สะดวกที่จะเข้ามาโชว์รูมเรามีในส่วนของ
ครับ
Google Meet นะคะ present ทาง Google Meet ได้
อ๋อวิดีโอคอลได้ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจองออนไลน์ได้เลย
ครับ ครับ
นะคะ
ดีครับโอเคงั้นวันนี้ผมต้องวางเงินจอง 1%
ใช่ค่ะ
นะครับพร้อมครับเอาพร้อมเซ็นปากกาจ่ายเงินเรียบร้อย
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับผมโอนเงินเรียบร้อยแล้ว
โอเค
นะครับงั้นแปลว่าวันนี้นี่ลงปากกาเซ็นได้เลย
คุ้มค่า ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ยินดีด้วยนะคะคุณออฟสำหรับบ้านหลังที่ 2ที่ให้โอกาส Landy Grand ได้มาสร้างบ้านให้นะคะ
โอเคครับ แน่นอนครับยินดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณออฟ
ครับยินดีครับ
เดี๋ยวยังไง 2 อาทิตย์เราเจอกันนะคะเดี๋ยวยังไงจุ๋มจิ๋มนัดคุณออฟอีกครั้งหนึ่ง
โอเค 2 อาทิตย์ มาดูแบบแปลนเนาะ
ดูแบบบ้านใช่ค่ะที่คุณพิจักรเขาออกแบบบ้านให้
โอเค ได้เลยครับรอดูแบบบ้านเลยครับ
โอเคได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ